Ernie Ball Music Man ตัวแทนของคำว่า Guitar คุณภาพ หนึ่งในแบรนด์เครื่องดนตรีชื่อดัง ที่มีอิทธิพลต่อวงการ Guitar โลก ถ้าเราจะไล่กันจริงๆ แล้วก็ Ernie Ball Music Man เป็นชื่อที่มีอิทธิพลอย่างมาก นี่เป็นหนึ่งใน Guitar ที่มีคนอยากจับจองมากที่สุด แต่เรื่องราวของ Ernie Ball Music Man กว่าจะเป็นแบบทุกวันนี้ก็ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควร มีผู้เกี่ยวข้องมากมาย นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจของ Ernie Ball Music Man จุดเริ่มต้นของ Ernie Ball Music Man เริ่มต้นจากนักคิดค้น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือตระกูล Ernie Ball เจ้าของธุรกิจสาย Guitar เก่าแก่ จากการที่เขาเห็นนักเรียนดนตรีเด็กๆ ต้องเล่นสายเบอร์ใหญ่อย่างยากลำบาก เขาจึงเสนอไอเดียในการลดขนาดสาย ให้บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Fender และ Gibson แต่ถูกปฏิเสธไป เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Ernie Ball สั่งโรงงานให้ผลิตสาย Guitar ในชื่อ Ernie Ball Slinky จนเป็นจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมสาย Guitar และใช้มาจนปัจจุบัน นักคิดค้นกลุ่มที่ 2 ก็คือ Music Man โดยมี Leo Fender Forrest White และ Tom Walker เป็นหัวเรือใหญ่ ในปี 1974 Music Man ตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยมี product แรกคือแอมที่ใช้ชื่อว่า 65 ที่ออกแบบโดย Leo Fender และ Tom Walker และผลิต Guitar และ Bass รุ่นแรกของ Music Man ในปี 1976 อย่าง Stingray ในปี 1978 ก็ผลิตรุ่น Sabre ออกมา แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมมากนัก จนในปี 1979 ตัว Leo Fender ก็ตัดสินใจแยกทางกับ Music Man และไปตั้ง G&L ขึ้นมา หลังจากนั้น ในขณะที่ Music Man ที่กำลังจะล้มละลาย ก็ได้เจ้าของใหม่มาสานต่อ นั่นก็คือ Ernie Ball ในวันที่ 4 มีนาคมปี 1984 และจากนั้นก็ใช้ชื่อ Ernie Ball Music Man อย่างเป็นทางการจนถึงปัจจุบัน Ernie Ball Music Man มีความตั้งใจที่จะทำให้ Guitar อยู่ในระดับ high-end แต่ก็ต้องสมควรกับราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนัก ซึ่งจากเหตุผลนี้ทำให้ Guitar Music Man เป็นที่สนใจของบรรดานักดนตรีหลายคน และอีกเหตุผลที่ทำให้ Music Man มีชื่อเสียง ก็คือการเลือก endorser ที่ได้มือ Guitar ฝีมือยอดเยี่ยมมากๆในแต่ละสาย เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ Guitar ของ Ernie Ball Music Man ติดปีก ตัวอย่างเช่นเอ็ดดี้แวนฮาเลน การได้มือ Guitar อย่างเอ็ดดี้แวนฮาเลนมาเป็นคนถือ Guitar signature ของแบรนด์ ถือว่าเป็นเหมือนสวรรค์ประทานเลยทีเดียว Music Man ที่เขาร่วมออกแบบกับหัวหน้าทีมดีไซน์อย่างดัดลีย์กิมเพลความต้องการก็คือ Guitar ที่อยู่ตรงกลางระหว่าง Telecaster และ Gibson Les Paul ผสมกับซีรีส์ Silhouette และในช่วงปี 1995 เอ็ดดี้แวนฮาเลนก็ใช้ Guitar Ernie Ball Music Man ออกงานถึง 4 ปี จนเกิดกรณีพิพาทขึ้น เมื่อเอ็ดดี้มองว่าทางบริษัทผลิต Guitar ส่งขายไม่ทัน ไม่ได้ตามสั่ง ซึ่งหลายคนวิเคราะห์ว่าจุดนี้ทำให้เอ็ดดี้เสียรายได้ การรักษาคุณภาพบวกกับความโด่งดังของเอ็ดดี้เองที่ Guitar ของเขาใครๆก็อยากได้ทำให้ผลิตไม่ทันจนมีคิวรอยาวมาก และในปี 1996 เอ็ดดี้แวนฮาเลนก็ไม่ได้ใช้ Guitar Music Man อีกเลย ในขณะที่ Music Man ก็นำ Guitar รุ่นนี้ออกมาขายในชื่อซีรีส์ Axis ใช้สเปคแบบแวนฮาเลนทั้งหมด เป็นการกำเนิดหนึ่งในซีรีส์ยอดนิยมของ Ernie Ball Music Man ที่จบกันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นัก คนสำคัญอีกคนก็คือสตีฟ มอส เขาเป็นมือ Guitar คนแรกที่มี signature ของแบรนด์นี้ เริ่มแรกจากที่สตีฟ มอสเล่น Guitar ที่ชื่อว่า Franken Tele ที่เป็นส่วนผสมของทุกสาย Guitar คอจาก Fender Strat body Telecaster แถม bridge ยังเป็นแบบ Gibson Tailpiece pickup ที่ใช้ครบทั้ง 4 แบบ ก็คือ Single Coil สไตล์ Tele และ Strat Humbucker แบบ P90 และ Full Humbucker รวมถึงปิกอัพที่ใช้กับ Guitar synth อีกด้วย ซึ่งดูทุลักทุเลอยู่พอสมควร จนกระทั่งปี 1987 Music Man ก็ออก signature ของ Steve Morse ที่มีปิกอัพแบบ humbucker 2 ตัวและ single coil 2 ตัว ที่เป็นเอกลักษณ์เช่นเดิม เป็นหนึ่งใน signature Guitar ที่มีเอกลักษณ์มากที่สุด และคนสำคัญมาก ๆ ที่ต้องกล่าวถึงก็คือจอห์นเปตรุชชีในปี 1999 เป็นปีที่ Music Man ได้คว้าสุดยอดมือ Guitar ไอคอนอย่างจอห์นเปตรุชชีเข้าสังกัด ก่อนหน้าที่จะมาร่วมงานกับ Music Man นั้น ตัวจอห์นเปตรุชชีใช้ Guitar อย่าง Ibanez รุ่น JPM ซึ่งเป็น Guitar ที่โด่งดังและขายดีมาก ๆ ของทาง Ibanez แต่สิ่งที่จอห์นต้องการในขณะนั้น ทาง Ibanez ไม่สามารถตอบสนองได้ บวกกับมือ Guitar ที่เป็นไอดอลของจอห์นเปตรุชชีอย่างสตีฟมอสก็ใช้ Music Man จึงเป็นอีกเหตุผลในการตัดสินใจของเขา ในปี 2001 Music Man JP6 ตัวแรกก็ออกมาให้ทุกคนได้ยลโฉมกัน และจากวันนั้นเวลาผ่านมา 20 ปีเข้าไปแล้ว จอห์นเปตรุชชีมี Guitar signature ของ Music Man ออกใหม่แทบทุกปี จนปัจจุบันที่มี Majesty 8 สาย เขาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญต่อชื่อเสียงของ Ernie Ball Music Man ปัจจุบัน Ernie Ball Music Man ก็มี Guitar ในลายผลิตต่างๆ อย่างเช่น Silhouette กับ Stingray ที่เป็นสไตล์ดั้งเดิมของ Ernie Ball Music Man Axis ที่มาจาก Van Halen ซีรีส์ Cutlass และ Saber ที่พร้อมรองรับมือ Guitar ในทุกสไตล์ Mariposa กับการดีไซน์ที่ทำให้ดูแตกต่างออกไป รวมถึงแบรนด์รองอย่าง Sterling การเดินทางของ Ernie Ball Music Man อาจจะดูมีความวุ่นวายอยู่บ้าง แต่สิ่งที่พวกเขาทำมาตลอดก็คือ หาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ผู้ใช้งาน ตั้งแต่คุณภาพ ดีไซน์จนถึง Endorser Product ต่างๆของ Ernie Ball Music Man จึงเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ และเป็น Guitar ในฝันของใครหลายคน